แท็กตรง วัดครับ มือลง ถอดหมวกค่ะ นั่งคุกเข่าลงค่ะ เตรียมตัวถวายราชสดุดี
ไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระสงฆ์สี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมารีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือ มา ทรงอุตสา
วัตถุประสงค์เนตรนารีสำรอง กราบเรียนท่านประธาน เนื่องด้วยทางโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนเข้าค่ายเนตรนารีสำรอง และทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวนนักเรียน 304 คน เข้าค่ายที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม เป็นเวลา 1 วัน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรัก มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. เพื่อรู้จักการทำงานร่วมกัน มีความรัก ความสามัคคี เห็นอกเห็นใจผู้อื่น 3. เพื่อฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัย รักการสังเกต จดจำ และพึ่งตนเองได้ 4. เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม บัดนี้ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทและเปิดการเข้าค่ายเนตรนารีสำรองในครั้งนี้
สวัสดีผู้กำกับเนตรนารี และเนตรนารีสำรองทุกคน การเข้าค่ายครั้งนี้ เนตรนารีมาเพื่อเรียนรู้ ฝึกปฏิบัติเป็นผู้นำและผู้ตาม และมีประสบการณ์ร่วมกัน ในการทำกิจกรรมต่างๆ ขอให้เนตรนารีทุกคนตั้งใจในการรับการฝึกฝน รักษาระเบียบวินัย สามัคคี ร่วมกิจกรรม ช่วยเหลือกันและกัน ในการทำงาน และที่สำคัญคือ การเคารพเชื่อฟังผู้กำกับเนตรนารีทุกท่าน เพื่อเนตรนารีทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จตรงตามวัตถุประสงค์ในการจัดค่ายครั้งนี้ ขอพระแม่มารีโปรดอวยพรผู้กำกับและเนตรนารีทุกคน ขอเปิดการเข้าค่ายเนตรนารีสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ณ บัดนี้
แท็กตรง หัวจะหักมือลงระเบียบพัก ขอกราบขอบคุณท่านประสงค์
เคารพธงชาติ ประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทย
วันทานารี
เส้นนับสองเราก็เปลี่ยนพร้อม 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 มือลงค่ะอ๋อมิสเตอร์ขึ้น 4 5 6 1 2 3หากเรากำลังสบายจะปรบมือพัน 2 4 5 6หากเรากำลังสบายจะหัวเราะพัน ไม่ได้1 2 3หากเรากำลังสบายประกอบหัวพัน โอ้โหพงกหัวทำไม5 5นะคะ เอาไหม หากเรากำลังสบายจะหัวเราะพัน เนตรนารีปหนึ่งหากเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน ทำไมเสียงปรบมือทำไมเบาจังล่ะคะ เอาดังๆพร้อมๆหากเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากเรากำลังสบายจะหัวเราะพลัน อ๋อเสือเข้าใจแล้ว ที่นักเรียนเสียงดังเพราะนักเรียนชอบคุยนี่เอง ฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกใช้อวัยวะด้วยอย่าใช้เสียงอย่างเดียว เวลาให้หัวเราะเสียงดังมากแต่เวลาให้ปรบมือเสียงเบาๆเอาเสียง1 2 3ปรบมือ4 5 6หัวเราะ นาต้องใช้ปัญญาและความกล้าหาญต้องใช้ปัญญาและความกล้าหาญ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม อาตัดเล็บที่มันแลคมประชาหน้าโหนกเพราะว่าดูแปรงฟันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำงี้ลูกเก่าจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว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 อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปัดเท้าหน้าโหนกเพราะว่าดูแปรงฟัน อะเดี๋ยวเดี๋ยว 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 อะเดี๋ยวเดี๋ยวอะที่ไข่มุกอะเดี๋ยวเดี๋ยว อะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ใช้ได้นะคะเอาละ
ตัดเล็บที่มันแหลมคมฟันขาวหน้าชมก็เพราะหนูแปรงฟัน เดียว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  อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมฟันขาวหน้าชมเพราะว่าหนูแปรงฟัน เดียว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 หัวแล้วสบายตัว ตัดเล็บที่มันแหลมคมฟันขาวหน้าชมเพราะว่าหนูแปรงฟัน เดียวเดียวเดียว อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมฟันขาวหน้าชมเพราะว่าหนูแปรงฟัน เดียวเดียว
ขยับเป็นวงกลมนั่งเป็นวงกลม ต่อเสร็จแล้วท่องดังๆต่อเสร็จแล้วท่องดังๆ เก็บใส่ถุงเลย ทีนี้ ห้องโดยที่ไม่ต้องดูวางตรงนี้แหละวางไว้เลย ห้องโดยที่ไม่ต้องดูให้เข้ากัน ไปนะ
นะครับจำให้มากที่สุดนะครับจำให้มากที่สุดว่ามันมีอะไรบ้าง หมู่หกลุก
หมู่ห้าไป
หมู่ห้าไปนะครับ ไปนะครับยืนเป็นวงกลมเลยนะครับยืน
เปลี่ยนฐาน
ทำต่อไปเปลี่ยนอยู่เตรียมอยู่ ยังไม่เปลี่ยน
ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะเตรียมเปลี่ยนฐานเลยมาก่อน ช่วงพักนะคะ